ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เราเรียนหนังสือให้สูงสูงสิ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับลุงป้าน้าอาผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับผมหลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมนะครับมื้อนี้ผมก็มีเมนูดีๆมาแนะนำพ่อพี่น้องอีกเช่นเคยเมนูสำหรับมื้อนี้ก็เป็น ตำหมึกสีน้ำตาลนะครับตัวใหญ่ๆครับสามตัวโลครับ เบิ่งครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับ เป็นตาแซ่บอีหลี นี่ครับหนวดมัน เละจักหน่อยครับ กับข้าวเหนียวร้อนๆครับ หมึกสีน้ำตาลก็ได้มาจากตลาดครับผมเบิ่งไว้ประมาณสองมื้อแล้วล่ะ เห็นราคามันก็พอซื้อมาถ่ายคลิปได้ครับโลละร้อยยี่ครับ ผมซื้อสามตัวประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งบาทครับเพิ่นลดให้ก็ส่ำว่าสามตัวร้อยหนึ่งครับคล้ายๆหมึกกล้วยครับแต่ว่ามันบ่แม่นครับ พอพี่น้องรู้ว่ามันเป็นปลาหมึกอิหยังก็ลองคอมเมนต์เบิ่งครับ ผักก็หลากหลายชนิดครับหลักๆก็สิเป็น ซิกเนเจอร์ครับบักเขือ ผักกาดครับ มี บักแตงพร้อมครับ แล้วก็ หอมป้อมครับ แล้วก็ถั่วบักเปพร้อมครับนี่ ผักก็ปลูกเองครับอยู่สวนหลังบ้านครับ มื้อนี้ก็ เปลี่ยนบรรยากาศอีกจักมื้อครับมาถ่ายอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เอาบรรยากาศยามเช้าๆครับแดดใกล้สิออกมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ลมเย็นๆนะครับยามเช้าๆก็อุณหภูมิลดลงลดลงเรื่อยๆครับ หนาวแรงครับสิบองศานะครับยามเช้าๆ ขี่รถลงมาถ่ายคลิปก็โอ้ยเย็นเบิดโตครับ ขนาดอยู่บ้านครับย่างไปย่างมาก็ยังแบบเย็นโอ้ เย็นคัก บ้านพ่อพี่น้องหนาวจักองศาน้อครับก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ครับบ้านผู้ใดก็หนาวหลายกว่ากันนะครับ ถ้าพ่อพี่น้องนะครับอยาก ตำหมึกสีน้ำตาลตัวใหญ่ๆครับสามตัวโล กันแล้วก็ไป แซ่บกันเลยครับ หนวดมันครับคำแรกครับคำใหญ่ๆแก้มป่องสองข้าง จ้ำน้ำตำผมครับ อืม กรุบแล้วก็นุ่มครับ ข้าวเหนียวร้อนครับจ้ำน้ำ อืม อืม หางมันครับ ถึงแซ่บถึงเผ็ดครับ พอพี่น้องรู้ว่ามันเป็นปลาหมึกอิหยังก็ลองคอมเมนต์เบิ่งครับ มาเด้อครับพ่อพี่น้องครับ ตำปลาหมึกสีน้ำตาล สามตัวตัวใหญ่ๆครับ สามตัวโล กินข้าวยามเช้าๆนำกันครับมื้อนี้ บรรยากาศดีดีครับอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้ อืม เพิ่นแบบ ผ่าท้องออกมาให้เรียบร้อยครับ ถึงแซ่บถึงเผ็ดครับ แซ่บคักอีหลีน้ำตำเนี่ย อืม ผมก็กินเทื่อแรกนะครับบ่เคยกินมาก่อนเลยครับปลาหมึกสีน้ำตาลเนี่ย หางมันครับ เบิ่งครับหนวด ทั้งนุ่มทั้งแซ่บครับ แซ่บแบบเบิดโตเลย พ่อพี่น้องได้หยังกินข้าวเช้าน้อครับ ผมได้ตำปลาหมึก สีน้ำตาลตัวใหญ่ๆครับสามตัวโล แต่งผ้าเขาเปิดกระติบเขามากินน้ำผมครับพ่อพี่น้อง บ่ว่าสิทางภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางครับ ทั้งในประเทศและก็นอกประเทศก็ได้ครับ ซดน้ำครับ อืม ตำเพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่าล่ะครับปลาหมึกสีน้ำตาลตัวใหญ่ๆครับสามตัวโล กินผู้เดียวนี่เกือบบ่เบิดดอกครับเนี่ย มื้อนี้ผมก็มีเรื่องมาเว้าครับ เรื่องงบถ่ายคลิปนี่แหละครับ งบถ่ายคลิปเดี๋ยวนี้ก็รายได้ทางเดียวครับ หลักพันนะผมก็บ่ค่อยได้ไปหาจันทร์ถึงศุกร์ก็ไปเรียนครับ วันอาทิตย์ก็ ไปเรียนครึ่งมื้อครับได้ไปแต่วันเสาร์ หนักใจอยู่ครับแต่ก็บ่อยากเว้าครับ กู้ กยศ. ครับแต่ว่าก็ ขอบ่บอกตัวเลขครับแต่ว่าก็หลักพันนั่นล่ะ ที่แรกผมก็ว่าสิเอามาเป็นนะ งบถ่ายคลิปเหรอครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันหลายอย่างครับ ก็เลยบ่ได้ ก็เลยเฮ็ดได้แค่ประคองครับ หาเมนูบ้านบ้านง่ายง่ายครับมาสู่พี่สู่น้อง เมนูที่มันเป็นกระแสก็โดนโดนเที่ยนะครับ มีงบผมก็สิจัดให้ครับกุ้งหอยปูปลาปลาหมึก อิหยังต่างต่างครับซอยจุ๊ แต่ ช่วงนี้ก็บ่มีงบอีหลีครับ ก็อย่าฟ้าวลืมกันอย่าฟ้าวถิ้มกันเด้อครับพ่อพี่น้อง รักน้อยน้อยก็ขอให้รักโดนโดนครับ ตำปลาหมึกสีน้ำตาลสามตัวโลมื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บคักแซ่บแน่ครับทั้งเผ็ดนุ่มแซ่บเบิดโตเลยครับ กินจนเบิดนะครับมื้อนี้ถ้าว่าพี่น้องนะครับมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหลงจ๋าไทบ้าน Channel นำเด้อครับขอบคุณครับ